นี่ก็คือชีวิตประจำวันของผมนะครับ คือไม่ได้มีอุปกรณ์ออกกำลังกายมากมายนะครับ ก็ออกกำลังกายอยู่บ้านนะครับ เล่นท่า โลบอดี้ นะครับ เป็นท่าที่เลียนแบบในยิมเลยนะฮะ นี่ก็เป็นการออกกำลังกายของจริงนะครับ ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ ยกน้ำหนักก้อนหินนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณหกสิบกว่าโล นะครับ โอเคนะครับ ผมว่าจะใช้สองก้อนแต่ว่ามันไม่รู้จะ ไม่ละไม่รู้จะเอาซ้อนยังไงวะเนี่ย โอเคไม่ได้หรอก เอาแค่นี้แหละ บอกไว้เลยนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ถ้าหลังไม่ไม่แข็งแรงจริง อันตรายนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็ จะพักนะครับ พักไม่เกินสองนาทีแล้วก็ไปต่อนะครับ คนก็จะบอกว่า เอ๊ะ เล่นท่านี้แล้วมันได้กล้ามเนื้อหลังจริงไหมอ่า เดี๋ยวหันหลังให้ดูนะครับว่าจริงหรือเปล่า ตั้งแต่ที่โค้ชเล่นท่านี้มานะครับ เวลาไปที่เครื่องเล่นสาธารณะนะครับ ก็จะถูกทักว่า ไปทำอะไรมา ทำไมดูตัวหนาขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ ท่าโลบอดี้เลยนะครับผม อ่าสำหรับสำหรับถ้าเราเล่นบาร์เบลนะครับ ถ้าอยากจะให้ให้ได้ผลจริงๆอ่ะ ก็สามสิบโลไปเลยนะครับ นะครับ ไม่ไม่ต้องไปโลภเล่นห้าสิบโลนะครับ เดี๋ยวจะไม่ไหวนะครับ สามสิบโลนี่ก็เล่นประมาณห้าเซตนี่ก็พัฒนาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องนับจำนวนครั้งเนาะ เล่นจนหมดแรงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อ่า คือโค้ชเนี่ยยกได้โค้ชก็ต้องแน่ใจด้วยนะครับ ว่าโค้ชยกได้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจโค้ชจะไม่ยกเป็นอันขาดนะครับ อันนี้คือผมแน่ใจนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะไปต่อนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้เราต้องกระทำเองนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมเล่น กล้ามเนื้อหลังมาสี่เซตแล้วนะครับ กล้ามเนื้อหลังมาสี่เซตแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหันกล้องแป๊บนึง ชิบหายแล้วกู ขออนุญาตปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตถอดเสื้อให้ดูนะครับผม โอเคนะครับ มันก็จะได้หลังด้านในแล้วก็ได้หลังได้กล้ามเนื้อปีกด้วยนะครับ ผมเล่นสี่เซตนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อหลังนะครับ กล้ามเนื้อปีกกล้ามเนื้อหลังนะครับ อาจจะโพสไม่สวยก็ต้องขออภัยนะครับผม เพราะว่าผมไม่ใช่นักเพาะกายนะครับ ผมก็จำเข้ามาเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ